ของหมอดีงามหลาย
ขอเข้ากลุ่มหน่อยนะ
เข้าทางนี้เลยไหม
ยืมซุ่มไปขังใกล้ในแปลงหนึ่ง
สถานที่ดีหมดเลยพี่ พี่น้องก็ได้กินตลาด ลามากัน งานเสียบี้นะครับพรุ่งนี้พี่น้องไปกันหลายๆเอาไว้ล้านแตกไปเลย ทางนี้ไหม ไม่ค่อยเห็นตั้งแต่มันเดินตามหลัง เดี๋ยวว่าอุ๋งอิงเนี่ยมีเสื้อผ้าอีกที่มือเนี่ย จะหายังไม่เล่นแต่ละมือเนี่ย
ลาบ่ฮู้เลยว่ามันจะเอาหยังมาเซอร์ไพรส์ล่ะ เพิ่นเอาไว้ถ้าเหยียบ
เอาไว้จะเหยียบติดวะแม่นปะ โอ้ยพ่อแม่ข่อยให้บุญเบิ่งเป็นอย่างน้อยบัดเนี่ย ผู้ติดตามขยันจะแก้ศิลปิน
แกบ่ได้
บุญเบิ่งเนี้ยติดตาด้วย ญาติแพ้ศิลปินลายบุญเบิ่งด้วย
โอ้ยนอนอยู่จะเตยได้เลยบอก
เอามือส่วนพี่น้องมาได้หลายในมือน่ะ
เขาบีบยังยังล่ะ
เอาล้านแตกเอาไปเลย 20,000
ล้านแตกให้เลยเอา
เออ
ให้50,000อ่ะ
โอ้20,000กับพ่อ มืองานพ่อจัดได้มือเนี่ย ส่วนพี่น้องครับส่วนพี่น้องหลายๆ
บ่ จัดอยู่แสปทุมบ่
จ้าไปรวมงานกันมือได้หลายได้จ้า
ตลาดอาม่าพันสุข
ตลาดอาม่าพันสุข
ตลาด
งานเจ้าจัดแต่
พันสุข
เจ้าจัดจากงาน
เมีย
เดียว เอองานเสียบีเด้อพี่น้อง งานเสียบีปทุมธานีเด้อพี่น้องไปกันหลายๆไปซอยแล้วเนี่ย
ตลาดอาม่าพันสุข
เป็นผู้จัดใหม่ไฟแรง ไปซอยแล้วเนี่ยพี่น้อง พอต่อทุนต่อฮอนเดี๋ยวไปงานต่อไป
ถ้าร้านแตกมอบอะไรหน้าเวทีให้ผู้หญิง20,000เลย
โอเค
มากันหลายๆพี่น้องมือเนี่ย ร้านแตกมอบให้เลยหน้าเวที
อันนี้กระแดงลาดฟ้า พี่น้อง นะครับไปในช่วงนี้นะครับ นะครับป้าประเดี๋ยวก็จีเสือเดี๋ยวว่าสี เหลืองเชียร์นะสวยมางามมากเลยครับวันนี้ฮะ นะครับวันนี้ คนบักหลายเลยครับพี่น้องนะฮะป๊าดเสียงกรี๊ดสะออนนะครับผม เย้ว้าวโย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 เสียง เสียงจะใส่เสียงเสียงจะใส่เสียง เสียงจะใส่เสียงวันนี้สวยงามมาแล้วครับโอ้โห
เขาเปลี่ยนสีไม้ใหม่ด้วย
โอ้โห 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 ที่ห้องหลายๆลบลิขสิทธิ์นะพี่น้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดราม่าไม่ต้องตี ลบลิขสิทธิ์ครับ ตอนนี้น้องขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โห สุ่มอะไรเหมือนขอยืมไปสักครั้งกัน สุ่มบักไงหนึ่งพี่น้อง วู้ โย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  โยโยโย อย่าบอกนะว่าชุดข้างในมีเซอร์ไพรส์อีกอ่ะ มีไหมนี่มีชุดข้างในไหมนี่ โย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  น้องทางด้านเวทีนะครับพบพ่อกันนะครับกับองค์อิงนะครับวันนี้โอ้โหชุดสีเหลืองราตรี แต่ว่าเสียดายพอเห็นบูธรองเท้าบูทบักงามหนึ่งอยู่ใต้ซุ้มนะฮะบูทสวยมากเลยนะฮะสีม่วง โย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  โยโย สะออนดีเจแหมดีเจมาภาคดีแท้เลิศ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  พี่น้อง มาแล้วนะครับผมน้องอุ๋งอิงนะครับออกด้านหน้าเวทีวันนี้แสดงอยู่ที่ ตลาดบางปลาโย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  โยโย เฮิบเฮิบเฮิบ โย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  โยโยโย โยโยโย อะไรอ่ะเออเป็นอะไร มันมาร้องเลย เออมันมาซีบาบ้าเลยอ่ะ เยอะร้องเหมือนมาซีบาบ้าเยอะ โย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  โยโยโอ้ยผ้าสวยจังเลยเหมาะสำหรับไปใส่เป็นชุดร้องเพลงคนของใจมากชุดนี้สีเหลืองชุดร้องเพลงคนของใจ ชุดฤาษี
สี่คนละเหรอสี่
สี่คนเป็นใส่สุ่ม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย